สวัสดีจ้าพี่น้อง FC หมอลำเสียงวิหคพี่น้อง FC ช่อง YouTube ยายไฝค่ะ วันนี้ยายไฝและทีมงานหมอลำเสียงวิหคอยู่ที่วัดบ้านหนองลาดเด้อพี่น้องเด้อบ้านหนองลาดตำบลหนองเม็กอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีเด้อพี่น้องเด้อเป็นงานบุญเดือน3บุญพระเวทค่ะพี่น้องเบิ่งดอกไม้ในวัดงามงามพี่น้อง ช่วงนี้ย้ายไฟไทยคลิปก็สิประมาณบ่าย 2กว่าๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะสถานที่วัดก็ต้นไม้หลายจักหน้อยเพราะว่าวัด ร่มรื่นดีเนาะพี่น้องเนาะต้นไม้หลายจักหน้อยพี่น้องก็กำลังมาปูสาดกันค่ะ กำลังทยอยออกมาปูสาดปูเสื่อ ปูสาดตากแดดเลยค่ะพี่น้อง เวทียังกลางบ่ทันได้เสร็จเนาะค่ะพี่น้องค่ะ บ้านหนองลาดตำบลหนองเม็กอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีเหรียญอุดรขึ้นที่2ค่ะเมื่อคืนอยู่ที่อำเภอโนนสะอาด จังหวัดอุดรค่ะเดินทางมานี่กับบ่ไกลค่ะพี่น้องเดินทางมาแป๊บเดียวก็ถึงเมื่อคืนนี่ฝนตก ฝนตกห้ามเมิดคืนพี่น้อง มื้อนี้คือสิบ่ตกเนาะค่ะเนาะ นี่คือบริเวณงานค่ะก็สิมีสอยดาวมีทำบุญ ต่างๆเนาะค่ะพี่น้องตักบาตร108มื้อแลงนี่ล่ะค่ะพี่น้องเสี่ยงเซียมซี เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งพระธาตุเจดีย์ พระธาตุเจดีย์ชินสีมิ่งมงคลค่ะพี่น้อง พระธาตุเจดีย์ชินสีมิ่งมงคลเนาะค่ะพี่น้องเนาะพี่น้องที่มาเบิ่งหมอลำมาแลงก็มาทำบุญนำเด้อมาตักบาตร108นี่ค่ะพี่น้องตักบาตร108พระคุณเจ้าเพิ่นเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ แม่ไฝก็สิทำบุญคือกันนั่นล่ะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ งานบุญงานวัดบ้านเฮาบุญเดือน3เดือน4จักหน่อยนี่ก็สิหมดแล้วเด้อพี่น้องจักหน่อยนี่ก็เข้าเทศกาลสงกรานต์แล้วอีกบ่กี่มื้อ10กว่ามื้อเองค่ะสำหรับเทศกาลสงกรานต์หรือปีใหม่ไทยของเฮาเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องที่เฮ็ดงานอยู่ต่างถิ่นต่างแดนไปทำมาค้าขายก็อย่าลืมกลับบ้านกลับซองมาเอาบุญบ้านเฮาเด้อมายามอีพ่ออีแม่ช่วงสงกรานต์หรือปีใหม่ไทยมารดน้ำดำหัว ค่ะพี่น้องอันนี้เป็นพระธาตุเจดีย์ ชินสีมิ่งมงคลค่ะพี่น้อง สวยงามค่ะ ฝั่งท่านนี้ก็จะเป็นพระอุโบสถของวัดเนาะพี่น้องเนาะ ทางพุ่นก็จะเป็นโฆษกวัดเป็นพระทายกวัดเพิ่นให้พรสำหรับพี่น้องแต่มาเฮ็ดบุญมื้อนี้เนาะค่ะยามมื้อเว้นก็มีพี่น้องมาเฮ็ดบุญหลายอยู่ค่ะแล้วก็สิมีสอยดาวมีโรงทานค่ะพี่น้อง ทางนี้ก็จะเป็นเวทีหมอลำ ป๊าดผู้ใดมาเอาผ้าผืนใหญ่มาปูจองหน้าฮ้านแต่พุ่น สมาผืนใหญ่แท้น้อแม่ ป๊าดผืนบักใหญ่พี่น้องเบิ่งดู คือผืนใหญ่แท้ <laughs>
มาจองให้พี่น้องจ้า
ตี
พี่น้องไทยทองหลาย
โอ้นางนำกันหลายคนติค่ะ พุ่นน่ะละเบิ่งพี่น้องเอ้ยผืนบักใหญ่ ดอกไม้งามงามค่ะพี่น้อง มื้ออื่นเฮาหยุดมื้อหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อวันที่28คิวงานว่าง1วันนะคะ28 29อยู่อำเภอบัวใหญ่30อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ตำบลเมืองที่อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ วันที่31หยุดวันที่1เปิดวงลำซิ่งเสียงวิหคนะคะอยู่ที่วัดบ้านคอดอนแคนบ้านเกิดหัวหน้านกพงศกร เปิดฤดูกาลเปิดวงลำซิ่งวงใหญ่นกพงศกรดอกเหมยเพ็ญนภาวันที่1เด้อฝากประชาสัมพันธ์ผ่านทางช่อง YouTube แม่ไฝ ผืนใหญ่ขากใหญ่แหน่เบิ่งดูพี่น้อง พุ่นน่ะผู้เพิ่นไปสอยดาวได้ฮอดกะละมังป๊าดมาได้พัดลมออกหลายแท้ แต่พัดลมเครื่องใหญ่ๆ ป๊าดก็พากันดวงดีแท้ พากันโชคดีได้พัดลมเครื่องใหญ่แท้ พุ่นน่ะพี่น้องเพิ่นไปสอยดาวมาได้ทั้งซุ่มได้ทั้งพัดลม ปื๊ด บัดเจ้าของไปสอยดาวได้แต่อันสมุดกับปากกา บ่เคยได้พัดลมบ่เคยได้อันแนวใหญ่ๆนำเพิ่นจักเทื่อ <laughs> นี่ล่ะบุญบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยมีแต่ความม่วนความซื่นมาเฮ็ดบุญได้บุญได้กุศล ไปสอยดาวก็มีรางวัลใหญ่ๆ เดี๋ยวนี้แม่ไฝอยากได้กระติกน้ำอยากได้พัดลมอยู่เด้หั้งบ่ได้จักเทื่อ แต่ว่าเฮาก็บ่ได้ซีเรียสเพราะว่าเฮาเฮ็ดบุญเนาะพี่น้องเนาะ พุ่นน่ะสาด บ่ต้องห่วงเลยเรื่องสาดพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ย แต่ผืนใหญ่ๆงามๆมื้อนี้คือสิบ่มีฝนค่ะเพราะว่าฟ้าแจ้งเมื่อคืนนี่ฝนตกห่ำหมดคืนพี่น้องเอ้ยเหลือตนลูกๆน้องๆแดนเซอร์เต้นตากฝน เสียงจักจั่นฮ้องโคบโคบฝนบ่ตกดอกพี่น้อง ขอบคุณกำลังใจที่มอบให้ลูกหลานหมอลำเสียงวิหคเด้อขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรอชมคลิปแม่ไฝ ทุกมื้อทุกมื้อเนาะค่ะขอบคุณหลายๆกำลังใจจากพี่น้องคือสิ่งสำคัญคันบ่จำเป็นอีหลีอีหลีแม่ไฝก็บ่ให้ภาพแต่ละมื้อเมื่อวานนี่ฝนตกแฮง
บุญจังนำสนองให้อายุยืนบ่ตายง่ายกว่าที่บุญรอคอหลายเกิดที่หลังแม่กะมวยตายแล้วก็หัก
บ่สามารถถ่ายได้อีหลีค่ะพี่น้อง เมื่อวานฝนตกแฮงคักแฮงแหน่ตั้งแต่บ่าย
เพราะว่าชาติดอกก้อนเกียในอดีตนั้นหนหลังบ่ได้ทานนอรักษาศีลส่วนบุญที่มีหน่อย
เลยบ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง ป๊าดพี่น้องเพิ่นได้ซุ่มไก่ พุ่นอีแม่เลาหอบสาดมาอีกแล้วพุ่น
หลังคนเป็นกับเด็กน้อยตายไปแล้ว โอ้ยบางคน
หอบสาดมาปู
ลูกหลานเราเรียบร้อยตายใจละจากไป โลกาสามปฏิได้ละให้ก็วงตะกุลแล้วทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ ไปไปบ้านคนนั้นกำลังละกำลังมา ต่อดอกมันยาว
ป๊าดคนสอยดาวบักหลายครับพี่น้องพาพี่น้องไปเบิ่งหม่องเพิ่นสอยดาวก่อน
ขอให้ตลอดฟัง นี่ละเนาะเนาะพาเพิ่นบอกให้เฮาตั้งใจต่อบุญกุศล ละละศีลภาวนา
นั่นน่ะพี่น้อง
อย่าได้พามา
ของรางวัลมีแต่ของใหญ่ๆเขาเจ้าหิ้วพัดลมโอ้ยกระเป๋าน้อยตาฮักแท้
ตัว บุญเป็นตัวช่วยให้เฮา ได้เดินยางยังน้อยอยู่ข้างหอดมือนี้พอบุญช่วยทรงสนอง
สอยดาว 20 บาท พี่น้อง สอยดาวการกุศล20บาท ซุ้มไก่
จงปกป้องละที่ต้องให้เฮาเดิน
มีซุ้มไก่มีเขียงโอ้ยเขียงมีไม้กวาดมือเสือ
ละเลิงสุขนั้นสมหวังเพราะว่าบุญกุศลช่วย
แต่ได้ตะกร้าน้อยแท้
ผู้ตั้งสวยตั้งไว้พอมาอยู่เนื้อ
คุณพ่อนี่เราได้
บ่ตายนะ
คุณพ่อเนี่ยเราได้ฮอดเขียง
อ้าวพวกจังสันบุญเพิ่นไหลเพิ่นในท่านดอกอยู่เรื่อยละจินหน้าบ่ห่างเหิน จังว่าเส้นคุณแม่นี่ได้ทำบุญต่อก่อเติมมาโยไข่ให้แล้วยืนต่อไปให้ถึงลอย
เดี๋ยวแม่ไฟไปเอาเงินมาสอยดาวนะเพิ่นก่อนตารางวัลใหญ่ๆ
อย่ามีเอียงอย่ามีคอยให้แข็งให้แรงอยู่คือเก่าสันทันทำน้ำน้องลูกเจ้าให้ยืนมันหาวันไหว
ยำมะม่วงร้านยำมะม่วงครับพี่น้องผลไม้แช่เย็นจ้า
และจังว่าในดอกพันนี้แม่ได้
ขายดิบขายดีจ้า
กำลังกัน เป็น
เดี๋ยวแม่ไฝไปเอาเงินมาสอยดาวนำเพิ่นจักหน่อยก่อน จะพามาดูรอยยิ้มหวานๆของบอสนกนะคะ น่านพุ่นน่ะยิ้มหวานย้วย แลนไปไสก็ยิ้มใส่พี่น้องไปนำทางนะคะ ภาพนี่หล่อแฮงว่าเป็นพระเอกหนัง โอเคเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณทุกการติดตามค่ะมื้ออื่นหมอลำเสียงวิหคว่างมื้อหนึ่งเด้อมื้ออื่นหยุด28หยุด29อยู่ที่อำเภอบัวใหญ่30อยู่ที่ตำบลเมืองทีอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์31หยุดวันที่1จะเป็นงานเปิดวงหมอลำซิ่งเสียงวิหคแล้วก็เจอกันช่วงเทศกาล เดือนเมษาตั้งแต่วันที่3เมษาเป็นต้นไปนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะบ๊ายบาย